หลวงพ่อฤสีลิงดำท่านได้เทศตอนผลอนุภาพแห่งการทำบุญและการนึกถึงพระพุทธเจ้าจิตก่อนตายค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะญาติโยมทั้งหลายวันนี้เป็นวันที่สามเขาเดินในสายยนใช่ไหมเฮ้ยวันที่หกถนั่นเองพยักหน้าเลยเรียกคุณพ่อพยักเป็นวันที่สามในการสอนเรื่องบรรมฐาน สำหรับปันนี้ก็จะขอแนะนำผลของการปฏิบัติตอบสุดท้ายนะก็มีอยู่ว่าทำไมเราจะต้องสอนหรือจเจริญเพื่มาฐานเป็นเพราะอะไรเพราะการทำบุญทุกอย่างไปสวรรค์ก็ได้ไปโลกก็ได้ไปในพผานก็ได้เพามันนั่งเมื่อยหรือเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเขาถามแบบนี้ฝันจะตอบไปยังไงต้องตอบว่าอยากทำจะ้ะเรื่องราวนะ ก็ความจริงการเจริญรกรรมฐานมีอนุภาพมากแต่เขาเป็นไว้ก่อนการทำบุญทุกอย่างก็มีผลตัวอย่างเช่นสุปฏิทิฏาเทพบุตรเขาไม่เคยทำบุญเลยใช่ไหมตั้งแต่เกิดมาทำบาปอย่างเดียวทำลายทั้งศินทำลายทั้งธรรมสิลก็ทำลายหมดทุกข้อเรียบร้อยนะ ธรรมะก็ทำลายอย่างคนที่จะฟังเทศเรื่อสนทนาเรื่องธรรมะพขแ,แกล้งส่งเสียงกลบเขาจะไปทำบุญเห็นแล้วแกล้งเป็นไม่เห็นได้ยินได้ยินแล้วแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินถ้าดึงสุรามีอะไรทุกอย่างที่เราสินทั้งหมดไม่มีความดีไม่มีทานไม่เคยให้แต่ว่าเขาก่อนจะตายบังเอิญทุกเวทนามันมาก ก็มองดูสาวมองดูปัญญาบทธิดาข้าทาสหญิงชายทรัพย์สินก็เป็นคนรวยเขาเป็นคนรวยก็คิดในใจว่าทุกคนสงสารเราแต่ว่าไม่มีใครเลยที่แบ่งเบาภาระของเราไปได้ทุกพิรนาตกอยู่เราคนเดียวเวลานั้นพระเจ้าเรดเดประทัยอยู่ใกล้ๆเคยไปเคยมามบ่อยๆเฉ่นั้นนะแต่ว่าแกไม่เคยแม้จะยกมือไหว้ก็ไม่เคยฟังทานก็ไม่เคยให้ ไม่ยอมรับนับถือพระทั้งหมดทุกอย่างไม่นับถือถือว่าตายแล้วศูนย์แต่ว่าพอทุกเวทนามันมากหลักเข้าทนไม่ไหวจิตใจได้นึกถึงพระพุทธเจ้าจากการนึกถึงไม่ได้นึกถึงให้มาช่วยให้มาช่วยให้ได้ธรรมะธรรมโอไม่ใช่อย่างนั้นนะตั้งใจเขาลือว่าพระสัมมาณโคดมใจดีมีเมตตาจิตขอให้มาช่วยหายทุกเวทนาขณะที่แกคิดอย่างนั้นก็เบื่อหนายพอดี อาศัยที่นึกถึงพระเจ้าหน่อยเดียวแต่ก็ไม่ได้นึกถึงความเคารพนักต้องการจะเพียงว่าท่านมีเมตตาคอยมารักษาโรคให้หายอาศัยบุญเล็กน้อยเพียงเท่านี้ตายจากความปม่คุนไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึึสงในวโลกมีนางฟ้าหนึ่งพันบริวารมี่ิมานทองคำความจริงแค่นี้ก็พอแล้วนะมั้งแต่อย่าลืมนะนั่นเป็นการบังเอิญ บังเอิญว่าเขานึกถึงพระเจ้าขึ้นมาปต่หากว่าถ้าเราจะเปิดอย่างนั้นบ้างถ้าบางเอิญเวลาเราจะตายไม่นึกถึงแล้วว่าไงอ่ะลงนรกไปทีนี้มาพูดถึงคนทําบุญมากคนทําบุญมากเนี่ก็ลงนรกเป็นเหมือนกันถ้าไม่เจริญกรรมฐานอเปล่าสจูไปทตามกันนะมีตัวอย่างตัวอย่างคือพระนางมณีกาเทวีแม่เอสีข้าพเจ้าประเสรทิฐที่โกศล ท่านผู้นี้ทําบุญหนักมากแม้แต่นางวิสาขาก็สู้ไม่ได้คือว่าพระเจ้าปะเสริ์ที่ก่อสนทั้งเป็นนักบุญเมื่อพระเจ้าเสด็จไปแท่งถวายทานก่อนจะถวายก็ให้เป็นค่ารายการประกาศให้ชาวบ้านมาดูการถวายทานั้นชาวบ้านเห็นพระราชาทําได้เราพวกเราก็ทําได้รวมตัวกันถวายทานยิ่งกว่าพระราชา พระราชาก็ไม่ยอมแพ้รุ่งขึ้นเอาเอาให้หนักกว่าอีกเราพระราชาแพ้ไม่ได้ใช่ไหมยันกันไปยันกันมาในที่สุดพระราชาหงายท้องชาวบ้านเขามากกว่าก็เลยลงนอนไม่พูดไปจากใครทั้งหมดพระนางมณีกาเทวีก็ถามถึงความเป็นทุกข์ในที่สุดก็บอกพระเจ้าเกษตรกรโกรุสุนก็บอกว่าในฐานะที่เราเป็นพระราชาแต่การถวายทานแพ้ประชาชนนี่มันไม่น่าจะเป็นคน ไม่น่าจะอยู่พระนามัมยดิกาก็บอกว่าสิ่งที่จะเหลือประชาชนนั้นมีอยู่หรืออธิษฐานอาธิษฐานนะมีอะไรบ้างไปถามพระดูกันแล้วกันคือเล่าให้ฟังวันนี้ไม่จบพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งตัดมาในโลกคนที่จะถวายอาธิษฐานได้มีคนเดียวแล้วก็คนที่จะถวายต้องเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายที่คิดได้นะ พรานพนางมณีกาฯยังขออนุญาตถวายที่สถานพระเจ้าเตนีสุสนฟ,ฟังแล้วก็ชอบใจแต่ท่านมีความดีทุกอย่างไม่เคยทําบาปไปแต่น้อยแล้วว่ามีคืนหนึ่งตอนมันมืดแล้วดับไปแล้วนะท่านอยากจะไปไปซ่วมไปทําไมไปขี่ไปเยี่ยวไปทําไมไปนั่งกับปรานบังเอิญเท้าไปสะดุดเท้าภาษามีเข้า ท่านตกใจคิดว่าเป็นบาปเป็นความชั่วเสียใจในส่วนสามีก็สงสอบบอกตามความจริงว่าไม่ถือโทษพระนางก็ไม่เคยทําแบบนี้นะก็มีอารมณ์เศร้าหมองนเวลาจะตายจิตเป็นนึกถึงอารมณ์เศร้าหมองตัวนี้เขานิดเดียวออกจากร่างแต่งตัวเป็นนางฟ้าเต็มอัตราแต่ก็ต้องไปที่นรกเอาเท้าที่สะดุดเท้าสามีนะ่ะแย่ไปในไฟนรกแค่ตาตุ่ม ชินเวลาเจ็ดวันของมนุษย์ถึงว่าให้พวกทิดาละ่ะเขามีขุมมนะึงัะเราให้ดีนะไม่ต้องเย็บปากแต่เราไม่ด่าก็แล้วกันฮะเขามองเปล่าห้ามถามเามื่อเขาไม่ตอบแล้วก็ไม่ถามก็เป็นว่าอยู่แค่เจ็ดวันทอาได้มากล่าถึงพระเจ้าปรเสนที่โกศลสน ก็มีความรู้สึกว่าพระพเจ้าทรงประสัพพัญญูคํามัาสัพัญญูนี่รู้ทุกอย่างอะไรที่พระพเจ้าไม่รู้ไม่มีฉะนั้นเมื่อปัญญาของเราเป็นนักบุญขนาดนี้ตายแล้วอยู่ที่ไหนจะต้องไปถามพระพุทธเจ้าถึงเวลาตอนเช้าให้เจ้าหน้าที่จัดอาหารเสร็จก็ไปที่พระพุทธเจ้าที่สวนถวายพระตาหารแล้วก็ฟังเทศจากพระเจ้าพระเจ้าทรงทราบ ว่าพระเจ้าปเสนนีิโกศลถ้าหากว,ว่าถามเวลานี้เราก็ต้องตอบตามความเป็นจริงว่าพนางมริกาเทวีในอยู่ที่นรกใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าปเสนนติโกศลจะเลิกทําบุญทันทีเพราะว่าคนดีขนาดพนางมริกาทําบุญอย่างลงนรกพระเจ้าเลยดันบันดาลให้ลืมเสียตั้งท่าไปถามแบบนั้นเจ็ดวันพระเจ้าก็ทรงบันดาลให้ลืมทั้งเจ็ดวันนือ พอวันที่เจ็ดผ่านไปถึงวันที่แปดพระนางมธิกาก็พ้นจากโทษเห็นไหมเช่ามองนิดเดียวขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เั่นดาวเดงเทวโลกวันที่แปดพระเจ้าก็คลายฤทธิ์ให้พระเจ้าปร,ระสิ็ธิทีก็สน,นึกออกพอฟังเทศจบชาวบ้านก็กลับแล้วก็นึกขึ้นมาได้บอกโอ้โหตั้งเจ็ดวันเรานึกจะมาถามพระเจ้าแต่บังเอิญลืมทุกวันมีวันนี้นึกออกต้องถาม ก็ถามว่าพันเตพระกว,วาข้าแต่องค์สมเด็จพระพุทธมีพระพาเจ้าผูเ้เจ้าเิญมณีกาเทวีมเหสีข้าพระเจ้าตายจากความเป็นคนเวลานี้อยู่ที่ไหนในเสียท่าพระนะถามว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนพระเจ้าบอกอยู่ดาวดึงถามว่าเวลานี้เนี่ยจ้ะไม่ถามว่ามาตายแล้วเข้าไปไหนโง,โง่โง่โง่แบบนั้นดันไปถามพระเจ้าด้วยก็เป็นนั้นว่าคนถึงแม้ว่าจะทาบุญหนัก แต่ว่าเวลาจะตายถ้าเบอรเอินจิตเป็นเรื่ององอกุศลเข้าอย่างใดอย่างหนึ่งอกุศลก็จะพาลงาัยหูมก่อนฉะนั้นจึงมีความจําเป็นจะต้องเจริญสมาธิคําว่าสมาธิในแปลว่าการตั้งใจในอย่างที่ท่านหลายทําบุญกันเนี่ยก็จะบอกว่าโอ้หลวงพ่อมาทีไรฉันถาวายสังฆทานทุกทีการถาวายสังฆทานแต่ละครั้งมีสิทธิ์ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นที่ห้า เรียกวนนี้ม,มาเราดีนะแถ้าจะไม่ไปก็ได้แต่ถึงอยนั้นก็ดีบรรดาญาโยพทธบริษัทเราอาจจะเผอได้ตามบาลีว่าเอากระังจิตตังจิตดวงเดียวเที่ยวไปจิตนั้นมรับอารมณ์อารมณ์เดียวเวลาที่เรารักคนที่เรารักสัตว์ที่ร,รักเขาจะทําเลวขนาดไหนก็ตามเราก็ยังรักถึงเวลาโตขึ้นมาทําดีขนาดไหนมันก็เกลียดใช่ไหม ไม่นึกถึงความดีของเขาก็วมความว่าจิตมันรับอารมณ์เฉพาะฉะนั้นขณะที่จิตจะออกจากร่างถ้าบาังเอิญไปครบอกุศลเขา้าก็ไปอบายภิได้ฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนให้ฝึกจิตให้มนอารมณ์ทรงตัวถ้าเราจะตั้งใจนึกถึงบุญทุกวันก็นึกได้แต่มันนึกไม่ไหวหรอกแม้แต่วัดที่ไปทาบุญยังจำไม่ได้หมดเลยเห็นไหมพระที่รับบุญจากเราที่เราทําบุญด้วยเราก็จำไม่ได้หมด ก็เกาะหลักใหญ่คือพระพุทธเจ้าเริ่มเจริญสมาธิคิดว่าชาติที่ทั้งชาติเป็นมนุษย์ชาติต่อไปขึ้นอยู่เป็นมนุษย์ไม่มีสำหรับเราเราจะต้องเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาได้เป็นพรหมและปณิพานอันดับแรกกกำหนดรู้จับลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธแต่ว่าคำบาวนานายิโยมพระตัิสัตว์ไม่จํากัดนะ จะนึกว่าพุโทโธก็ได้สัมมาดางก็ได้อิติสุกโตก็ได้ยุบหนอของหนอก็ได้อะไรก็ได้ทั้งหมดแต่ก่อนที่จะนึกนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนนึกถึงพระุทธเจ้าแล้วก็ภาวนาเพื่อเชิงโยงใจให้จิตมีงานใช่จิตมีงานในด้บุญด้านบุญละบาปขณะใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้าออกจิตไม่คิดเรื่องอื่นเวลานั้นจิตเป็นสมาธิจิตว่างจากกิเลสขณะใดที่จิตยังรู้คำภาวนาอยู่ อารมณ์อื่นไม่เข้ามาแทรกเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสือความดีตอนได้เขาจะมาที่ก็มีหลายขั้นบางทีญาติโยมหลายจะบอกว่าจิตมันไม่สงบมันคอยเคยคิดนอนคิดนี่เข้ามาแทรกไอ้น,นั่นถือเป็นเรื่องธรรมดาต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเราตั้งใจทําความดีนึกถึงความดีถ้าจิตมันไปนึกถึงความชั่วก็ไปเรื่องของมันถ้ามันนึกดำน,นักเข้าบังคับไม่ไหวก็เลิก อ่านงังศอบ้างดูโทรทัศน์บ้างร้องรำทำเพลงบ้างแต่ห้ามไปดา่าคนนะจนับให้ดีนะ่วยให้ต่างสบายๆชักประเดี๋ยวหนึ่งจิตก็สงบพออารมณ์เริ่มงสงบก,ก็จับลมหายใจเข้าออกใหม่เ้องภาวนาใหม่แ้่ประเดี๋ยวก็หายอีกไม่นานนักนาทีสั้ก็หายไปคิดต้นใหม่อย่างนี้จะเรียกว่าหนิกาสมาธิ <c oughs> จะลืมว่าความดีที่เราทํา เราทํามันแล้วมันจะน้อยก็ตามมันจะมากก็ตามมันจะสะสมตัวอยู่ในใจของเรามันไม่สลายตัววันนี้ทําได้หนึ่งนาทีเป็นสมาธิจินไม่คิดเรื่องอื่นวันพรุ่งนี้ได้สองนาทีก็รวมกันเป็นสามนาทีอีกวันหนึ่งทาได้ห้านาทีก็รวมกันเป็นแปดนาทีคุณไม่จะรวมตัวแบบนี้เถอะน้อยตจตละพระจิตเมือจิตเข้าถึงคณิกาสมาธิเรียกว่าสมาธิเล็กน้อยไม่ได้มากตายแล้วไปไหน ก่อนที่จะตายถ้าเบังเอิญจิตของเราจับนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าก,ก็ดีพระพุทธรูปก็ดีพอจับได้มันจะเกาะติดแล้วก็ตายจากความเป็นคนออกจากร่างจะเป็นสุดารภเป็นนางฟ้าได้เป็นพรหมทันทีเห็นไหมขาไม่ยากที้ต่อไปสาหรับสมาธิสมาธิขั้นที่สองคืออุปจาระสมาธิ <c oughs> อุปจาระสมาธิที่มีความสุขกับปีติคือความอิ่มใจเป็นพื้นฐานก็เริ่มทําปั๊บปิดจะเริ่มเป็นสุขมีความเอ,อิบอิ่มแต่ตอนนี้ต้องระวังนะถ้าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิที่ต้องระวังว่าเราเคยพักเวลาเท่าไหร่เราเคยนอนเวลาไหนตื่นเวลาไหนให้เป็นไปตามนั้นอย่าฝืนเพราะความอิ่มเอ,อิบของจิตก็ดีความสุขของจิตก็ดี จะไปเหตุให้เราไม่อยากเลิกจากการเจริญสมาธิไม่พักก่อนตามเวลาถ้าขืนฝืนร่างกายแบบนี้ไม่ชา้าเราก็เป็นโรคจิตประสาทที่ต้องจําเวลาพักผ่อนไว้ถ้าจีตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติคือความอิ่มใจแล้วก็มีความสุขมีความสุขใจด้วยความอิ่มใจด้วยเข้ามาประสานกันทน่านบอกว่าสมาธิขนาดนี้ ถ้าตายจากความเป็นคนไปเกิดบนสวรรค์ชั้นยามารู้จักไหมพระแก่รู้จักไหมไม่มจักเลยโกหกอะ่ะสาวาทาวีรแล้ีโกหกพระเห้นที่ก็พระแก่ไม่รู้เรื่องเนะยยิ่งไปยิ่ยงรู้นะก็เปน็นว่าเกิดบนสวรรค์ชั้นยามา แต่ว่าสมบุญของเราไม่มีเฉพาะสมาธิอย่างเดียวคนทุกคนรู้จักไหว้พระรู้จักมีความเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ถ้าทุกคนเคยสมาทานศีลทุกคนเคยให้ทานทุกคนเคยเคยฟังเทศเคยเจริญภาวนาเมื่อออกไปแล้วปั๊บบุญทุกอย่างจะเข้ามารวมตัวกัน,นจะถือว่าเกิดชันยามาเสมอไปในขก็ไม่ได้ บุญตัวไหนที่มีกำลังแรงกว่าจะพาไปที่นั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีสมาธิเล็กน้อยไม่ถึงฌานก็ให้เลือกสบรยนเกิดตามชอบใจชอบชั้นไหนก็เกิดชั้นนั้นวันนี้คมไม่จบกระถ้ามานะันพูดมากไม่พูดคนเดียวเขาไม่จบนะเอาตอนต้นกันกันนะเอาไว้ต่อกลวหน้าไหม่ราจะหากินยังไงดูตัวอย่างคนที่มีบุญมากมีสิทธิจะเกิดเป็นชมได้แต่ก็ไม่ไป คือว่าเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารนั้นท่านเป็นพระโสดาบันด้วยแล้วเวลาตายก็ตายในฌานเป็นฌานสี่ถ้าตายในฌานเป็นฌานสี่ทั้นหนึ่งสองสามสี่ก็ตามทั้งหมดจะต้องไปเป็นรมแต่เมื่อออกจากร่างไปแล้วร่างกายเป็นลมจะก็มีความรู้สึกนึกว่าชาช่ก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์เรามาจากชั้นเจ้าตมุมราราช์ฉันเราไม่ไปพรมจยอย,อย่ที่เดิม ก็เลยลงมาอยู่เช่นเจ้าตุมหาราชเห็นไหมมีสิทธิ์ไปสูงก็ไม่อยากไปก็ได้ในฐานะที่เป็นพระอริยเจ้าอยู่ก่อนแ้วก่อนตายแล้วก็ตายในฌานไม่อยอมอยู่เั้นเจาตุมาราชเขาว่าเลยให้เป็นอินทกาะ่าอินทกะนี่หมายว่ารองจากท่ามาราชพร้อมที่จะเป็นท่ามาราชจริงๆเป็นลำเนาท้ามาราชองค์นั้นคือท่ามหาชมพูท่านไปเป็นพรหม เท้าเวมาทมันไม่ใช่พระเจ้าพิมิสารนี่นะพระเจ้าพิมิสารก็เป็นท้าเวทสุวรรณแทนจะไม่มีเขี้ยวนะเท้าสุวรรณองค์น,นี้ไม่มีเขี้ยวในหะ่มา <c oughs> รวมความว่าถ้าจิตเราเข้าถึงฌานคําว่าฌานนี่ก็มีอารมณ์ไม่หนักจะพูดถึงอาการยากโยมก,ก็ฟังยากโดยเฉพาะอารมณ์ที่กระทบกันแล้วกันขณะใดที่เราเจญสมาธิอยู่ เวลาไนใครจะส่งเสียงเอะโวยวายไงก็ตาม <c oughs> จะเป็นเสียงร้องรำทำเพลงเสียงทะเลาะกัน <c oughs> เสียงด่ากันเสียงคูยกันก็ตามทั้งหมดเราไม่รำคาญในเสียงเราสามารถเจริญภาวนาพิจารณาได้ตามัธยาศัยอย่างนี้ถ้าเรียกว่าปฐมฌานป็นฌานที่หนึ่งถ้าคนที่ได้ฌานที่หนึ่งให้คําว่าฌานน่จะให้จะให้ทรงทั้งวันนันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าพระอริยเจ้าได้นะ ถ้ายังไม่ใช่พระอริเจ้านีนไม่ได้เวลานี้กําลังนั่งภาวนาอยู่สามารถทรงฌานได้พอเลิกแล้วฌานก็พลานถือแล้วใช่ไหมฌานหนีไปก็คิดโน่นคิดนี่ตามเรื่องตราาเป็นของธรรมาดาเนี่เมื่อเราทําทุกวันวันหนึ่งถึงแม้จะไม่ใช้เวลาได้มากจะได้สักสองสานาทีเป็นฌานก็ตามถ้าพูดตามภาษาพระก็บัญชีนรก เขาจดเฉพาะอารมณ์สูงสุดไม่คีดจะกรจดนะวันนี้เรามีอารมณ์ถึงชั้นสี่เขาจดชั้นสี่เลยวันพรุ่งนี้เราได้ชั้นสามเขาจดชั้นสามแต่ว่าเขาจะมาบวกกับไอ้สิ่งที่มันสูงสุดเขารู้ทุกอย่างไอ้เมืองนรกกันไม่ต้องไปแจ้งครับเขารู้หมดไม่ต้องนึกก็รู้นี่ใครนึกจะด่าใครมางไหนเขาจดแล้วนั้นนะเงียบเงียบนะกลับเป็นนึกเสด็จไปชะก็เป็นว่า ในเมื่อถึงชานสี่ก็จงอยากคิดว่าจิตจะไม่วอกแวกจิตจะไม่กระซอกกระายชานสีส่ 4, ถ้ายังไม่คล่องมันจะทรงตัวเฉพาะเวลาที่เรานั่งเวลาเรานั่งอยู่ก็ไม่ตลอดเวลาบางทีนั่งครึ่งชั่วโมงภาวนาครึ่งชั่วโมงมันจะได้ชานสี่จริงสักสองสามนาทีประช่่งเขาจะจบตัวนี้ถ้า,ารามมณนนี่น่ะจะพาเราไปสวรรค์ไปพรหมเมันนเมื่อเราจะตายฉะนั้นขบันดาญาโยมทดวยสัว์ทั้งหลาย ให้ถือว่าการจเจรดินสมาธิมีความจําเป็นทางที่พระเจ้าสัตัสว่าจงอยานึกถึงความชั่วที่ผ่านมาแล้วอะไรก็ตามที่มันเป็นบาปอยานึกถึงมันคิดอย่างเดียวได้อยง,องความดีความดีอะไรคิดตัวไหนก็เกาะพระพุทธเจ้าเป็นหลักใจก่อนจะภาวนาก็บอกแล้วว่าคำภาวนาไม่จํากัดแล้วก,ก่อนภาวนานึกถึงมีความเคาร,ตรพต่อพทธเจ้าก่อน เราบูชาพระวานาโมตัสสะพระวตวเป็นต้นน่าสแสดงนักว่าการนอบน้องคือยอมรับนับถือพุทธเจ้าโดยวความเคารพต่อมาว่าพุทธทางสนังกระฉามิเขาเจ้เถือขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทำมังสนังกระฉามิขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งทังฆังสนังกระฉามิขอถึงพระอาิีสงเป็นที่พึ่งเราก็จะกล่าวแล้วเราจะทำแล้วใช่ไหมทั้งนี้นเพื่อทำแบบนี้ กราบแบบพิธายก็ทําแล้วศีลก็รักษาแล้วภาวนาก็เิดแล้วบุญมหาศาลแต่ต้องว่าก่อนจะตายเราจะต้องนึกว่าหนึ่งทานการให้เราให้แล้วทานปกติเราก็ให้สังฆทานเราก็ถวายสังฆทานไม่ถงมากพระเราก็มีความเคารพแล้วศีลเราก็เคยทําแล้วทุกอย่างมันเป็นความดีที่พาเราไปสู่สุคติได้ใจก็ต้องใจคิดว่า บุญทุกอย่างที่เราทําเราจะตามนึกถึงทุกอย่างในไม่ไหวถาหวถายเัตทานอะไรกี่ครั้งขวัญจำไม่ได้ใช่ไหมมันนึกไปออกอย่างนั้นเอาเกาะหลักชัยอย่างหลักเดียวคือพระพุทธเจ้าภาวนาว่าพุโทโธก็ได้สมมาหังก็ได้อะไรก็ได้ตามชอบใจนะภาวนานี้ไม่จํากัดห้ใจเข้านึกว่าพุทห้ใจออกนึกว่าโธถ้าลมมันชินเฉพาะเกาะพระเจ้าไปเกณฑ์ ในเมื่อกเ,เกาะไปเกณฑ์อยู่ตามนี้เลยไม่ชาดในเวลาที่เราจะตายเวลาที่จะตายจริงๆนี่ใครจะตายเมื่อไรวะฝันตายเมื่อไรท้าแก่จะตายเมื่อไรมันน่าจะรู้นะถ้าใครก็ถามว่าจะตายเมื่อไรก็ต้องตอบว่าฉันเลิกหายใจเมื่อไรฉันตายเมื่อนั้นจะ้ะแค่เนี่ยตอบไม่ได้ไม่ไม่น่าเลยนะสินนี้เเวลาที่เราจะตายจริงๆ กิตก็เกาะพระเจ้า,าพระอาศัยเคยชินนะคำว่ภา,ภาชานี่คือชินนึกถึงพระเจ้าจดชินแต่เวลานั้นจะนึกถึงพระเจ้าหรือไม่นึกก็ตามถ้านึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นบุญทานที่เคยให้ทังงทานที่เคยจะไหวสิที่เคยรักษาภาวนาที่เคยทําอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเพียงแค่นี้จะลงนรกไม่ได้แล้วเกาะบุญนิดเดียวก่อนตายแล้วออกไปจากกาย บุญทั้งหมดที่ทำแล้วทั้งหมดจะเข้ามารวมตัวกันก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานมีความจําเป็นถามว่าทำไมยังเป็นบอกใค่จิตมันชินนั้นได้ของความดีเกาะความดีไว้ตอนเชา้าตอนเชาา้ชาด่าเขาบ้านเขาตอนสายเราก็ชมเสีแก้กันนะไอฉันไม่ได้ว่าใครนะจะคุยฟังไอคุณข้า,น,าน่าได้มาเอาบ่อยใช่ไหมพ้อมพ่อผมเข้ามายอมตอบรับ แาพอพี่เกียบพูดนะก็ไป็นรอวันนี้เอาแค่นี้นนญาติโยมนะขอทุกคนถือว่าการเจริญกรรมฐานมีความจําเป็นเดี๋ยวยังไม่เลิกเอาเท่านี้เนี่ยเรื่องใหญ่เรื่อมาเรื่องพิเศษเอ,อีกนิดหนึ่งเขายี่หน่อยาะอ,อะไรไหมในการเจริญกรรมฐานจริงๆถ้าทําเป็นล่ําเป็นสันมันอาจจะเกินพอดีไปก็ได้ <c oughs> เอาก็แค่แบบคนที่เกียร ต,ตายแล้วไม่ลงนรกดีกว่าง่ายดีนะยิ้มเป็นแถวนะ <c oughs> คนที่เกียก็ทำแบบนี้นะก่อนจะนอนภาละอื่นกิตอื่นเสร็จหมดแล้วแล้วก็นอนลงไปแล้วใจก็นึกถึงพระพุทธเจ้าจะนึกถึงพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะที่เราชอบหลังจากนั้นก็จิตจ,จับลมให้ใจเข้าออกภาวนาว่าพุทธโธก็ได้อะไรก็ได้นะเอาพุทธโธไปเก่งก็แล้วกัน หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโทยังแค่สองสามครั้งมันก็หลับไปใช้ได้ขณะที่ภาวนาอยู่ถ้าจิตเข้ามาถึงฌานมันจะไม่หลับให้เพื่อนสังเกตถ้าจิตสงบถึงฌานมันจะตัดหลับท,ทันทีจะเป็นชายขนานก็ตามขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมงก็ตามท่านถือว่าทรงฌานตลอดเวลาถ้าตายเวลานั้นจะเป็นพรทันทีเพียงน้อยนะถ้าบังเอิญก่อนจะตาย ก่อนจะหลับเรานึกถึงนิพพานไว้ก่อนภาวนาด้วยนึกถึงนิพพานไว้ก่อนด้วยแล้วก็หลับที่เป็นฌานก็หลับที่เขาถือว่าจิตทรงฌานในด้านนิพพานที่เรียกว่า,าวโอปปสมานติกมา,าน <c oughs> ถ้าตายเวลาหลับจะไปนิพพานทันทีทีนี้มันไม่ตายมันตื่นยัไงไมันไม่ตายมาตื่นทําไงก่อนจะขยับตัวไปไหนเวน้นไม่ตะโบดต้องขี้นะต้องรีบไปสวมนะ าห้องกรรมฐานไม่ไม่ปวดจาระไม่ปวดปัสสาวะก็ยังไม่ต้องลุกขึ้นมาเพราะขณะที่ก่อนจะหลับจิตเราเป็นฌานเมื่อตื่นขึ้นแล้วฌานยังไม่คลายตัวยังทรงอยู่ก็รเริ่มจับมลมงใจเขาออกใหม่ภาวนาใหม่แค่สองสามครั้งก็ตามเพียงแค่นี้ทําทุกวันบรรดาญาติโยมบุญไวิสัทุกท่านทุกคนเวลาจะตายจะไม่นึกถึงอกุศล จะนึกเฉพาะกุศลอย่างเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทําอย่างนี้ทุกวันทำแบบคนขี้เกียจเนี่ยนะให้ฉันไม่คนขี้เกียจก็เลยสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนเกียจด,ด้วยใช่ไหมถ้าทําอย่างนี้ทุกวันถ้าเราจะป่วยหนักขนาดไหนก็ตามถ้ายังไม่เห็นเทวดายังไม่เห็นนางฟ้าไม,มไม่เห็นพรหมเห็นพระอริยเจ้าพระเจ้ายังไม่ตายถ้าขณะดที่ป่วยถึงแม้มันจะไม่หนักเห็นเทวดาห็นนางฟ้าเต็มจักรวาลเห็นพรหมเห็นพระอริยเจ้ากก เ็นไมพระพุทธเจ้าพรานั้นตายแน่ถ้าตายไปยังไงก่อนจะตายทุกขเวทนามันหนักมันปวดหน้าปวดหลังปวดเฉียดนะเพราะว่าก่อนจะตายจริงสักเวลาเอาอย่างน้อยที่ส,ดสุดประมาณยี่สิบนาทีถ้า,าจ,จะเป็นสองสามวันก็ได้นะไอ้กิตที่มีทุกเวทนานี้มันจะหายไปกิจจะไปจับอยู่ที่เทวาดาที่นางฟ้ากับผหมและพระอริยเจา้ามีความเพลิดเพลินคุยกับท่านแบบสบายๆท่านนั้นที่สุดกิจก็ด,ดับ ก็ไปสวรรค์ไปปรมโลกไปนิพานได้ตามชอบใจพระบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททหลายแนะนําไปแนะนํามาแนะนําให้คนขี้เกียจซะนี่เพราะว่าครูมันขี้เกียจนะต้องสี่ขยันก็ใช่ไม่ได้ใช่ไหมหากินแบบนี้พระอริยเจ้าที่ท่านสอนท่านสอนแบบนี้เหมือนกันทุกองเวลาไหนมันพลาดก็ช่างมันเวลากหลับอย่าพลาดถ้าตื่นใหม่ๆปั๊บถึงแม้จะมีธุระมากกว่าตามก็ช่างมัน สักสองนาทีเราจะเไป็นไม่ได้ดทุระใช่ไหมต้องทำได้ถ้าตอนนี้ไปพระดาญย,ยา่าโยมพุทธิษัทหลายตั้งใจสมาทานศสีลสมาทานเป็นกำราน